สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาชมมิสซูสตาด้านะคะอของเดิมของพี่เขานะคะรู้สึกว่าจะเป็นลอ้อกระทะพร้อมยางขอบ15อค่ะนะคะจะมาเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะคะบิสโตนดูลวิทนะคะ R 6 1 1ยางขอบ15 4เส้น8,000บาทค่ะทั้งนี้นะคะกระถะใช้มาหลายปีแล้วอาจจะเป็นสนิมนะคะตามอายุการใช้งานอยากจะได้แม็กพร้อมยางค่ะ แต่ว่ามิสูสตาร์ด้านะคะรุ่นนี้จะเป็นแม็กหกรูนะคะมิสูไททันรุ่นใหม่ๆทำแม็กมา5รู114ค่ะเลยแนะนำนะคะพี่เขาใส่ล้อเอียสุค่ะนะคะเลือกเป็นเ e อียร์สุเอ็กซ์ซขอบ16นะคะบวกกับยาง22565 R 1 6บหกบิสโตนดูลวิตร,รุ่น R 6 6 0 a ปี2022นะคะยางสเปคนี้แกะจากมิสูไททันค่ะ ก็เป็นยางที่ติดมากับออลซุรุ่นนี้นะคะซีรีย่ย์ยางจะเป็น70ค่ะ215 70 R16 นะคะใส่ไม่ได้ใส่แล้วมันติดค่ะเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนสเปคยางนิดนึงนะคะ ที่ีที่ใช้มิสูสตาด้านะคะไม่ซีเรียสเรื่องโลโก้เน้นใช้งานแนะนำมาจัดแบบนี้สักชุดค่ะนะคะแม็กสามารถใส่ได้เลยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมไม่ต้องลองอะแดปเตอร์หรือสเปเซอร์นะคะบาร์เซนเตอร์ตรงพอดีเป๊ะเลยไม่สั่นค่ะนะคะคันนี้จบที่12,000บาท